สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปบ้างนะคะ เพราะว่า ก็มีงานส่วนตัวต้องทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันจะดูเงียบๆนะคะ อ่าก็เลย แอดก็เลยขอพักไว้บ้างนะคะ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงนางเอกสุดฮอตของเรานะคะ ฐิสาวริฏฐิสานะคะ ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปของอ่าน้องฐิสานะคะ อืม ช่วงนี้ก็มีตัวอย่างที่อ่าน้องฐิสานะคะกำลังถ่ายทำอยู่นะคะกับน้องโดนัทนะคะ ก็ อ่าเร่ร้ายอ่า เกมลวงนะคะ ก็ ปล่อยภาพน่ารักน่ารักมานะคะอ่า พระเอกนางเอกนะคะก็ดู คือฐิสาเป็นนางเอกที่เคมีดีนะคะคือเล่นกับใครก็เข้าได้หมดนะคะน่ารักทั้งหมดเลยนะคะกับโดนัทก็น่ารักนะคะก็ได้ดูได้ดูตัวอย่างไปหลายคลิปแล้วนะคะ แต่ปีนี้แอดว่าน่าจะ ไม่ทันแล้วนะคะเพราะเหลือเดือนเดือนเดียวน่าจะ อาจจะเป็น ต้นปีหน้านะคะ น่าจะได้ดูละครของน้องฐิสากันนะคะ แอดก็เฝ้ารอทุกวันนะคะว่าทางช่องจะ ประกาศ ผลงานละครของน้องอา จะได้ดูวันไหน ก็ยังเงียบๆอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็ให้น้อง อ่าถ่ายทำละครไปก่อนนะคะ ในรอยทรายด้วยใช่ไหมคะกับไมค์ภัทรเดช แล้วก็กับ คู่จิ้น ยูโรยศวรรธน์ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจะมีละคร คู่กันเมื่อไหร่นะคะแต่แอดคิดว่าน่าจะมีแน่นอนนะคะ ก็ต้องอดทนรอคณะแฟนคลับนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ